สวัสดีครับก็วันนี้จะมาเที่ยวพาทัวร์กัน มันจะเหมือนเที่ยวจริงๆอ่ะมา ปูดปูดเอ้ย
ปูนปูนไปเร็วไป เฮ้เฮ้เฮ้ยช่วยอยู่
ไม่ต้องช่วย
โอเคเอาขาขึ้นแล้ว
โอเคถึงจุดแรก จุดแรกเป็นจุดถ่ายรูปคือจุดลูกน้ำ มา ไหนจะมีไหมนี่ไงนี่ไงกินตอกแตกตอกแตก
ไหน
นี่เห็นไหม นี่นี่นี่มีตั้งเยอะ ลูกน้ำเนี่ยจะเป็นยุงเนี่ยแหละ พอโตมาก็กลายเป็นยุงแล้ว ไม่วิวัฒนาการเนี่ยตอนแรกเนี่ยลูกน้ำเนี่ย จะเป็น ตอนแรกเป็นไข่ ตอนที่สองเป็น ลูกน้ำตอนที่สามเป็นตัวโม่งตอนที่สี่เป็นยุง แล้วก็มากัดฉัน บวมทุกครั้ง มา ไปต่ออุ้ยแบตจะหมดแล้วเราต้องรีบหน่อย
ไปเร็วไป โย
ไป
โยโยไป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 
ปูนปู น
ปูน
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 ไป มันขี่ยากโคตรน้องยีดเนี่ยแหละ
ใช่
ตรงนี้ระวังตะกรวด
พี่หนูอยากลองหนูอยากลองมาก
เดี๋ยวอย่าก้อน
โอ้ย
เอ้ย
ตัวหนักไหมโอ๊ย
เสียดายเรายังไม่มีบัตรตั๋วรถบัสแต่ เดี๋ยวก่อนไป
โอ้พี่แล้วของพ่อจะอยู่
มา อันนี้แค่สำรวจเพราะว่าไม่ได้เอาอะไรมา มีแค่โอ้โหไม่ต้องใช้แก้วน้ำว้ายว้ายมาเร็ว เร็วมามันเปิดได้แต่มันวิ่งไม่ได้
หนูรู้แล้ว
โอ้
วิ่งหลบ
ติจกยักษ์ไปต่อ
ไปให้
เฮ้ย มันเปิดแล้วมันวิ่งไม่ได้ดู เห็นไหมมันวิ่งช้า
เอาพี่
เฮ้ยมันวิ่งได้อะ แล้วมันก็เบรก อย่างเสียเวลาเลย ต่อไปสถานีบ้าน
สถานีบ้าน
เรา